สวัสดีครับ จะอยู่แห่งไหน จะไกลหรือไกล สุดฟากฟ้าก็ยังไม่พ้นสายตาเป็นห่วงเป็นใย กว่าใคร ในลา ในแววตาห่วงหา อาทร ภายในหัวใจ ไม่ยอมพักผ่อน ไม่หลับไม่นอนเพื่อใคร เป็นดังสายน้ำให้ความชุ่มชื่น ปลุกชีวิตวิญญาณให้ฟื้นขึ้นมา ทางแห่งความรัก และความเมตตา รินลงมาจากฟ้า หรือไร ภายในหัวใจ ไม่ยอมพักผ่อน ไม่หลับไม่นอนเพื่อเรา ทั้งรักทั้งห่วงดวงใจผูกพัน ความรักอันยิ่งใหญ่ ให้เราด้วยใจแสนบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้ง ทุ่มเททำทุกอย่าง หวังให้ทุกคน ผ่านพ้นโพยภัย ตลอดชีวิต อุทิศทุกอย่าง ให้เราพบหนทางหลุดพ้น ลำเค็ญ เป็นดัง ร่มเงา ให้เราร่มเย็น เป็นพลังให้เรา ก้าวไป ภายในหัวใจ ไม่ยอมพักผ่อน ไม่หลับไม่นอนเพื่อใคร ทั้งรักทั้งห่วงดวงใจผูกพัน ความรักอันยิ่งใหญ่ ให้เราด้วยใจแสนบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรจะมายับยั้ง ทุ่มเททำทุกอย่าง ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นภัย เป็นบุญของเรา ชาวไทยทุกคน ขอให้พระองค์ อยู่อย่างยืนนาน
ดีใจนะครับที่ได้พบกับทุกคนนะครับทั้งที่บ้านแล้วก็ ทั้งที่ที่อยู่ที่นี่นะครับตัวผมเนี่ยก็ <laughs> ยอมรับว่า เหนื่อย <laughs> นะครับแต่ว่าก็ยังยิ้มสู้อยู่ทุกขณะในหัวใจเพราะว่าผมทราบดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้นั้นจุดหมายปลายทางอยู่ที่สิ่งใด ผมยิ้ม นั้นแปลว่า อะไรเอาไปคิดกันเอาเองนะครับ ผมมีความสุขทุกวันที่ได้ลุกขึ้นสู้ครับ เหมือนกับพี่น้องประชาชนทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่บ้านและทุกที่ ที่มีหัวใจดวงเดียวกัน นั้นเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ทำเพื่อ สิ่งที่เรารักนะครับสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นความต้องการของคนไทยทั้งชาติเอาละครับผมอยากให้ทุกคนที่พักผ่อนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้ด้านหน้าหรือด้าน ใต้ต้นไม้หรือว่าตรงซุ้มอุโมงค์ด้านนู้นที่อยู่ในดุมของมุ้งนะครับ ไปที่ไหนก็จะมีมุ้งแบบนี้ทั้งนั้นเลยแทบทั้งสิ้นแทบทุกเวทีผมไปทุกเวทีทุกทิศทั่วไทย นะครับขอให้เชิญมาอย่างเดียวไปให้หมดเลยนะครับก็ วันศุกร์นี้นะครับก็มีที่ เพชรบุรีนะครับเนี่ยตะโกนมาแล้วเพชรบุรีนะครับก็ฝากข่าวถึงพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับ น้องๆนักร้องทีม We Love the King We Love Thailand ก็ที่เราเห็นมาขึ้นเวทีกันก็จะไปให้ความสุขกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนถึงที่ทุกท่านนะครับเด็กๆก็ลุกขึ้นมา ด้วยหัวใจนะครับ เด็กของเรานั้นมีความรู้เรื่อง ความเดือดร้อนของประเทศชาติในขณะนี้ไม่ใช่มาเพื่อสนุกเพียงอย่างเดียวพวกเขา เลยคำว่าจิตสำนึก ที่ดีแล้วนะครับเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กกลุ่มซึ่งมีความกล้าหาญเสียสละขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นญาติเป็นครูเป็นคนใกล้ชิดเนี่ยช่วยสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้ให้เขาได้ทำงานให้ประเทศชาติอย่างมีความภาคภูมินะครับอยู่บ้านใกล้คนไหนก็ช่วยกันดูแลเหมือนอย่างที่บ้านผมที่สุราษฎร์ธานีนะฮะคุณแม่ก็ไปตลาดก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะฮะ นั่นก็คือค่าตัวของผมนะฮะ <laughs> เลี้ยงแม่ผมอย่างดีขอขอบคุณพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีครับ แต่จะขอบอกว่าถ้าเกิดใครไม่มีข้าวทานนี้นะฮะก็ไปที่บ้านได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าที่บ้านก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับที่ผ่านไปทางนั้นก็ถามว่าบ้าน ของพี่หลังนะอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่จะรู้กันอยู่ตรงกิโล3แต่ผมว่าพูดไม่ได้เพราะว่าพ่อเป็นคนกรุงเทพนะครับหากันง่ายๆแล้วเราก็ไปพบกันเราถือซะว่าทุกคนที่ร่วมกันต่อสู้นั้นเปรียบเสมือนญาติกันทุกเวทีมีความรักความกลมเกลียวไม่อิจฉาริษยามีเป้าหมายเป้าเดียวกันนั่นคือลุกขึ้นมาโค่นระบอบทักษิณให้สำเร็จนะครับ เอาละครับสนุกกันดีกว่า มามิวสิกมาเลยครับ อ่ะ เพลงก็มันเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงวัยรุ่นนะฮะ เมื่อคุณพ่อนั้นพอเพียงคุณแม่ก็ต้องเป็นสุขนะครับเพราะว่าไม่มีภรรยาหลายคน ลูกๆก็จะอยู่เย็น แล้วก็อยู่ดีแล้วก็ลูกก็จะมีสุขนะครับครอบครัวตามแนวพระบาทก็คือ ทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวพอเพียงครับ อ่ะขอดนตรีอีกหน่อยอ่ะงั้นที่หลังก็จะหงอยไปด้วย เราอยู่ประเทศไทยใสสะอาด เรารักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว We love the King We love Thailand กันทั้งตัว ตั้งบนหัวจนถึงที่หัวใจ เราแม้เราใส่เสื้อผ้าต่างสีสันรัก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 กันด้วยจริงใจ อย่าให้ใครแบ่งไทยเป็นอื่นเลย อ่ะ เราก้าวตามพระบาทเรื่องของชาติเป็นสำคัญส่วนรวมไม่ทิ้งกันเราช่วยกันช่วยดูแล หนักนิดและเบาหน่อยเราต้องคอยค่อยๆแก้เรื่องด่วนที่ว่าแย่ต้องรีบแก้คอร์รัปชัน เด็กๆต้องเก่งกล้าฝึกวิชาให้รู้ทัน การเมืองศีลธรรมร่วมคิดนำทำตามพระองค์ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว ทั้งใจทั้งตัว ครอบครัวสุขใจ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงเลี้ยงตัว ทั้งทั่วถิ่นไทย ก้าวในดวงใจ
ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว ทั้งใจทั้งตัว ครอบครัวสุขใจ ก้าวในดวงใจ ก้าวตามพระเจ้าอยู่หัว พอเพียงเลี้ยงตัว ทั้งทั่วถิ่นไทย We love the King, we love Thailand, we love each other. We love the King, we love Thailand, we love each other. We love the King, we love Thailand, we love each other. We love the King, we love Thailand, we love each other. We love the King, we love Thailand, we love each other.
ต่อกันเลยนะครับ บทเพลงนี้ก็เราอยากให้ทุกคนนั้น รักในพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เราจะไม่ให้ใครมาแบ่งแยกสถาบันกษัตริย์ของเรา เราจะไม่ให้ข่าวลือต่างๆนั้น ทำลายพวกเรา ขอให้เชื่อเถิดว่าพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์รักประชาชนของท่านเยี่ยงชีวิตครับ
องค์พระบรมราชินีเจ้า ของเราเผ่าไทยใฝ่สาดุดี ร่มเย็นด้วยเดชะพระบารมี ราชภักดีชีวิน้อมปรีพมน ข้าถวายพระพรองค์ราชินี ผู้พระ บารมีองค์ภูมิพล สุขเกษมสำราญยืนนานพระชน สถิตเป็นมงคลอยู่นิรันดร์มิ่งของไทย
องค์พระบรมราชินีเจ้า ของเราเผ่าไทยใฝ่สาดุดี ร่มเย็นด้วยเดชะพระบารมี ราชภักดีชีวินามที่ความกำมล ข้าถวายพระพรองค์ราชินี ผู้พระบารมีองค์ภูมิพล สุขเกษมสำราญยืนนานพระชน สถิตเป็นมงคลอยู่นิรันดร์มิ่งคนไทย องค์พระบรมราชินีเจ้า ของเราเผ่าไทยใฝ่สาดุดี ร่มเย็นด้วยเดชะพระบารมี ราชภักดีชีวินามที่พร้อมกมล ข้าถวายพระพรองค์ราชินี ผู้พระบารมีองค์ภูมิพล สุขเกษมสำราญยืนนานพระชน สถิตเป็นมงคลอยู่นิรันดร์มิ่งคนไทย ต่อกันเลยนะครับ <laughs> เห็นหลายคนกำลังสนุกกันอยู่ใช่ไหม ผมก็ มอบเพลงนี้ให้กับชาวนาชาวไร่เกษตรกรกระดูกสันหลังของประเทศชาติครับ เล็กเก้ชาวนาครับ จริงๆแล้วก็คือจังหวะรำวงนั่นเองไม่ใช่ลองรำดูก็ได้ ในนามีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไทยสา ทำอะไร ทั่วแคว้นแดนไทยเราไทยเราหวานหมากม่วงหมากขามหมากพร้าวหมากรามพืชผลต่างๆล้วนงามตระการในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมส
มบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาลบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทยหรือเรื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขายให้ปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราที่แสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
อ่ะลำวงได้เลยนะทำไมลำวงกันท่านั้นน่ะ นึกว่าควักกะปิสิ ทางบ้านนะเชิญนะครับ ลุกขึ้นลำดึกๆตีหนึ่ง อ่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาลสร้างทำนาไร ทั่วแคว้นแดนไทยเราไทยเราหวานหมากม่วงหมากขา หมากพร้าวหมากพรางพืชผลต่างๆล้วนงามตระการในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาลบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทยลือเรื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขายให้ปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาลในน้ำมีปลาในนามี
ข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำตุนให้ชาติไทยไพศาล เป็นยังไงครับ ชาว นาชาวไร่คงมีความสุขกันทุกคนนะครับ <laughs> เพราะว่าเกษตรกรของเรานั้น ล้วนที่จะได้รับความรู้ได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชน
ไทยครั้งเก่า ถูกชาติอื่นทำลาย จึงฝ่าลงใต้ รวมอยู่ในแหลมทองแสนไกล ยังเขาตามมา กำทางหากินสิ้น มัวระเริงยุ่งเหยิงต่อกัน ไทยคงสูญแน่ ไทย ครั้งเก่า ถูกชาติอื่นทำลาย จึงฝ่าลงใต้ รวมอยู่ในแหลมทองแสนไกล ยังเขาตามมา กำทางหากินสิ้น มัวระเริงยุ่งเหยิงต่อกัน ไทยคงสูญแน่ และนี่คือเพลงไทยควรคำนึงนะครับ ไทย ครั้งเก่า ถูกชาติอื่นทำลาย จึงฝ่าลงใต้ รวมอยู่ในแดนทองแสนไกล ยังเขาตามมา กำทางหากินสิ้น มัวระเริงยุ่งเหยิงต่อกัน ไทยคงสูญแน่ มัวระเริงยุ่งเหยิงต่อกัน ไทย คงสูญแน่
เพลงที่จบไปเป็นของ นามสกุล อะไรทราบไหมครับใครตอบได้ผมมีรางวัลให้ครับ เป็นเพลงของใครครับ หม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ <laughs> แต่งมานานแล้วนะครับก็ประเทศชาติก็ หลายครั้ง ที่มีความเดือดร้อนจากผู้ที่ ลืมตัว คิดว่ามีอำนาจมีเงินแล้ว สามารถ ทำอะไรก็ได้ ทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองนั้นพระสยามเทวาธิราช อีกทั้งบรรพชนต้นตระกูลพระราชามหากษัตริย์ทุกพระองค์ยังคงอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนไม่เคย ถอยห่างหรือว่า สูญหายไปจากจิตใจ เรามารวมกันอยู่ได้ตรงนี้เป็นระยะเวลาอันยาวขนาดนี้ ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะลำพังถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งมีเงิน เหมือนบางคนที่ตอนนี้เขามีเงินเขาจ้างเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ที่จะลุกขึ้นมา บริจาคเงินของตัวเองด้วยซ้ำในการที่จะให้ บุคคลซึ่งได้เป็น หัวหน้าในการเดินนำให้พวกเรานั้น เดินตาม เพื่อจะทำเรื่อง เดียว ที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนคนไทยทั้งชาติผมอยากจะบอกว่าทุกวันนี้อยากจะถามว่า ท่านไม่เดือดร้อนหรือครับ ค่าน้ำมันถูกมากใช่ไหมครับ ค่าก๊าซธรรมชาติหุงต้มถูกมากใช่ไหมครับ ชาวนาชาวไร่รวยมากใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับ นี่คือความสำเร็จที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ทำให้กับประเทศชาติขอเสียงปรบมือให้เขาเพื่อให้เขานั้น จากพวกเราไปโดยเร็วด้วยครับ ขอบคุณครับ ยังไม่มีคนมารับพี่ <laughs> ได้ครับก็ พี่หลังก็อยากจะบอกว่าฝากบอกนะครับวัน ที่ 21 นะฮะวันศุกร์นะครับก็ไปรวมกันเยอะๆนะครับในการที่จะให้ความรู้กันทุกเวทีตอนนี้ก็เน้นให้ความรู้กับทุกคนนะครับ หลายที่ก็ให้คุณธรรม อย่างเช่นที่หลวงปู่ก็ ฝึกให้คนมีคุณธรรมผมก็เชื่อแน่ว่าลำพังพวกเราเนี่ยมีอยู่แล้ว ผมหวังอย่างยิ่งคนที่ ยังไม่มีแล้วเข้ามาร่วมเข้ามาฟังแอบมาฟังก็ได้เรายินดีมีข้าวมีน้ำมีความรู้ มีผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอาวุธ ทางปัญญาให้กับพวกคุณขอเชิญเข้ามาฟังพวกเราได้พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่าน ยกเว้นอย่างเดียวไม่ต้องนำอาวุธมานะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่หลังล็อก